คนขี้เหร่นะคะทุกคนนะเราทำความดีเยอะๆนะคะ ชาตินี้เราขี้เหร่ชาติหน้าเราก็จะสวยนะคะทุกคน แมนบอ เออเขาบอกว่าสมัยก่อนป้าเด็กๆนะสมัยก่อนป้าเด็กๆนี่ยายป้าจะพาเข้าวัดตลอดนะเวลาเก็บดอกไม้นะคะ เวลาเก็บดอกไม้เนี่ยยายป้าก็จะบอกว่าถ้าถ้าชาตินี้ไม่สวยอ่ะแสดงว่าชาติก่อนนี่เก็บดอกไม้ไม่มีใบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสวยชาติหน้านะทุกคนถ้าใครอยากสวยชาติหน้าเวลาเด็ดดอกไม้ไปทำบุญเนี่ยให้ดอกไม้ อ่าเด็ดดอกต้องมีใบ
ศาสนาบ่ได้เกิดได้เฮ็ดจังได๋บัด
ศาสนาจังสีงาม นะ
ศาสนาบ่ได้เกิดได้เฮ็ดจังได๋
ศาสนาไม่ได้เกิดที่เท่าผู้เดียวแล้วแปลเลย พูดเขาเกิดเบิดยกเว้นเท่า
ไปนู้
ร่วมบุญแล้วค่ะป้า
ศาสนาบ่มีศาสนี่จวดยังวะ
รู้จักแค่
แอดมินยังใจจุดจ่วยจังเลยวะ เอาไปพูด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 ไปโซเดียว
พูดพูดวิว
เนี่ยน้ำเช้าหน่อยๆนี่ฮะ
เอาก้านยาวๆ เอาก้านยาวๆ
ตอกรักไว้พี่ว่านี่เป็นยังเนาะ
จะได้ขาสวยแน่พี่อ้อสวัสดีค่ะเรือสันนี่พี่อ้อนะคะ พี่อ้อทำบุญเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ไปทำบุญแล้วค่ะพี่อ้อนะคะ นี่อย่างนี้คนเก่านี่บอกโอ้ยอีเถิกอีเถิกอยู่จะแม่นเนาะ แต่มันพอดีเถิกอีเถิกคักไปหยางอีสาสะบอกอีสากับไปแถผมบอก ทำบุญอยู่ก็ได้ ทำบุญทำบุญ
ทำบุญบ่เออทำบุญทำบุญ
ว่าอีเถิกอีเถิกอีสากับว่าถ้าอีสากับผมก็เถิกกับไปแถออกอย่างอย่าง แบตเตอรี่ก็มีมีดโกนก็มีอยู่
อันนี้วิว
แม่นั่งข้างในยังเลย
วิว
ป้าจัดไป
ใช่ไหมมันจะไปยากอะไรหรอ
ป้าก็เลยจัดให้นะคะเอฟซีนะคะ
เหลืออกเหลือใจหลายบ่
อืม
อีเถิกอีเถิกอยู่มันเหลือใจหลายไหมเอามานี่มานี่
เออ มีคน อ่า
แบตเตอรี่แถออกให้
ป้าจัดให้แล้วนะคะ
จะเอาเถิกซ้ำใด
กำลังกิน
บ่
อืม
เออ
ถามว่าไปเที่ยวต่างไกลมีหยังมาฝากน้องบ่
เออมีอย่างมาฝาก
บ่มีแล้ว
มีแต่ขนแมวแล้วมาฝาก
อันนี้ต้นพระป่านะคะที่จะไปทอดพรุ่งนี้นะคะ
อีหยังเจ้านี่นะ
ฮะ ไปเข้าไปบ่องเดียวก็จะบอกได้บ่องเดียวเลยนะ
อี ยังไง
ดูแลสุขภาพ สามปีกันหายเทื่อนึงเขาจะปวดพ่ออะไร
เอากระบ้านแล้วกี่ไห้เนาะ
ให้น้ำตาบริย่อยออกขอขอเป็นตากันเด้อ บริย่อยแก้มเด้อ น้ำตาแกซึมซึม
ฮะ เป็นหยัง
คุณบุญเตือน พี่ใหม่บอกชิดกวนป้าเออว่าสิดีสนที่นี่อยู่ อ่าแมนมีแต่ขนแมว เอฟ ซี เอ้ย เป็นไปมันมีแต่ขนแมว
ป้าแตนจัดให้ชุดใหญ่
เออไม่ชอบเขาเข้ามาทำไมกันเขาก็เป็นเขาเรียกว่าสุขภาพจิตประมาณนึงอะไรนะ
เอฟ ซี ตัวยง เอฟ ซี ตัวยง
เขาเรียกว่าอะไรเกลียดตัวกินไข่นะคะเกลียดตัวกินไข่เกลียดอะไรกินน้ำแกงนะเกลียดความเถื่อนของป้านะเกลียดหัวลงหัวล้านแต่ว่าก็ชอบเข้ามาดูป้า เพราะว่ารักป้าแล้วสิ มันบัวหลงเสน่ห์ข่อยแล้วหลงเสน่ห์ที่เถือกแล้ว จะเรียกอะไรก็เรียกนะคะแต่ว่าป้าไม่ค่อยได้บูลลี่ใครเท่าไหร่นะนอกจาก เอ่อ บางคน ถ้าแปลงคนเขาจะว่าหน้าดำ คำมาแสงไฟบ่มีเลยบอกเขาจะว่าแลเขาแล้วเขาเนี่ยก็เขาเอออีดำได้หน่อยนี่ แต่เขาหลงคนอยู่
ไฟดับป่าไฟดับ
ไฟดับ
แม่นบอก
ไฟดับ
ย่าน เอฟ ซี หลงคนน่ะนะเราถ้าแปลกไว้ซะก่อนดอก แลเขามืดเขาเลยดำเขาดำเขาเลยนี่
มันถ้าแปลงกันไปกันที่เป็นอีกผู้หนึ่งเสนอหลานอ่ะ
เออ ดำเขาดำเขาเลยถ้าแป้งโป๊ะเอาแล้วอย่างเข้าไว้ดำ โอ้โหแล้ว ไฟดับพี่น้อง
แมว
เขาถอดเมื่อกี้เขาเบิ่งหมดแล้ว
คุณเล็กชัยสวัสดีค่ะ ว้าวเปรี้ยวเปรี้ยว
เขาถอดแล้ว
เบ
เลยว่ะ
ล
เวลาเสียบ
คุณลุงทำงานอยู่นู่นนะคะเอฟซี
ถอดออกมาจากข้างในน่ะถอดจากในแล้วเวลานั้น
ขั้นเขียวเขาเนี่ย เห็นอะไรกันจะยิกเลย
เวลามันใส่
คำมาปลากระแลฝนกระตก ป้าคนแมวติดแอซิดมาสีหยัง อยู่มันหลายสีอยู่ได้ เดี๋ยวเขาเอิญนี่แหละได้เปล่าฉันปลากระวางสาระก็ท่าแป้งเหรอ ท่านท่าแป้งแล้วไม่ใช่เอิญว่าอีแป้งโอ้ตายลืมข้าวเลย
ข่อยข่อยว่าได้เบานะ
ท่านท่าแป้งแล้วไม่ใช่เอิญอีแป้ง ถ้ามันหมื่นหลายไฟมาเปิดก็จะว่าอีดำอะไรบ้างนี้ ตายแล้วไปใช้คือสิบผลแล้วเนาะ นางมาลายสวัสดีจ้า วันนี้ก็นะคะ นั่งไลฟ์ตรงนี้เพราะว่าฝนตกไปไหนลำบากตกทั้งวันเลยวันเนี้ย อ่า เห็นเขาบอกว่าปลาชิลนหน้าปลาชิลนหน้าว่าสันว่า ค่อยเด็ดปลาว่าเตรียมไว้ปลาชิลนหน้า ปลาชิลนหน้ากาอันปลาชิลนหน้ากบชิลนให้ว่าสันว่า อืมแต่ยากว่าปลามันนี่ไฟดับพี่น้อง นั่นมากเลยว่ะ
จังหวะ
ป้าไอชิดชอบคนชื่อแมวเหรอว่าสันว่า
โอ้ยก็ไม่ได้ออกดอกเป็นหาหลอกมันดอก
จักยังวะแมวตัวอ้วนจักหน่อยดอก
เห็นงานแห้งเลย
แม่ตัวอ้วน อบจรสวัสดีค่ะคุณแหม่มสวัสดีค่ะคุณประภัยนะคะ เอาเข้าไปก็จิโกจิโกวันนี้มานะบอก คุณน้องสวัสดีค่ะ ป้าจับปลากลางคืนแม่นแล้วแม่นแล้ว ปลามันออกนอกไส้อะนะปลาออกนอกหัว
สิไปเฮ็ดบุญอยู่กันจะมาส่วน เอฟ ซี ไปเฮ็ดบาปอีกเนี่ย
เอาจับปลาไม่ได้ขาปลาได้ล่ะจับได้กับปล่อยลงหน้าคือเก่า โอ้ จับไม่ได้ค่ะ
โอ้ยปลาเค็งอันปลาเค็งน้อยบืนขึ้นมานำทางโอ้ยเป็นแต่โมกแสบเลย
ไปทำบุญเยอะ ชิดแอบไปกินแมวป้าว่าสันว่าอ๋อ เอฟ ซี ไปทางตาดีกว่าคอย
แน่ แม่นบ่
ยุงตอมป่ะป้า
ค่อยถึกใส่ร้าย
ยุงไม่กล้าตอมเพราะตอนนี้มองไม่เห็นป้าแล้ว
ตอนแรกตอนแรกมาคือเว้าเสียงสูงเลยจ้ะ
วันนี้วันโกนนะป้า ไม่ใช่ก็ปลามันออกจากนาเราก็จับมันลงนาเหมือนเดิมแล้วไม่จับไปใส่หม้อสักหน่อย หาไปลงนาเราอืม แมนณณฐานันณธนิตบอกโอนแล้วจ้าค่ะก็สาธุบุญด้วยนะคะถ้าใครโอนก็ทำบุญไปตามศรัทธาตาม ตามได้ตามอะไรก็ได้นะคะโอนเก้าบาทสิบบาทนะยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทนะคะหมื่นบาทแสนบาทล้านบาทก็ได้นะคะทุกคน
แล้วผม
<laughs>
มัน
ฝ้ายก็ห้องอยู่เบิดมือหลดโอ้ยตกจนบ่ได้สร้างหดผ้า
ใช้ได้บ่พัดลม ห้องมันทอดหนา
น้ำตาลเปรี้ยวสวัสดีจ้าคุณยายอุ้ยนะคะสวรรค์โลกนะคะ
จะปิดคักหลายจะปิดสนิทหลายพอดี
หาปลาไปเลี้ยงมาป้าว่าสนะป้าเริ่มมืดแล้วแมนเปิดแฟตบ่วะ
เปิดเปิดสักหน่อยนึงเปิดไปจักหน่อยนึง ให้อากาศมันถ่ายเทข้างนอกมันร้อน
เป็นหยัง
ขั้นแขวแอดไม่หน่อยเนี่ยประกอบเทิร์นนี่สักหน่อย
ชงกาแฟมันเป็นหม้อต้มร้อน ไม่ต้องปิดสนิท
นี่เป็นตาช่างอยู่ใส่ชุดเอลฟงกาแฟ
ไฟดับ
พูดอ่ะ
ฝุ่น
ค่ะ
ในในปิดประตูไว้อยู่ไว้กู
ใส่โอ้ ยมันตัวอย่างอะไรบ้างนี่บ้างโอ้ย ก็ตกใจเจ้าของว่ะปวดพ่อแล้วพอได้ว่าเปิดไฟใส่เขาดิวะ ใส่ไหนวะ
จะหาเห็ดป่าเขา
พี่มา
อย่าไปหาเห็ด
สิแก้ของ
ทั้งพี่ทั้งพี่คอยตั้งให้เออ
แม่ง
นั่นเดี๋ยวใส่แนวขาตั้งกล้องหั่นน่ะ
เล่าเมื่อตกใจเจ้าของว่ะโอ้ยน่ะโอนแล้วป้าโอนแล้วป้าเพราะมัน
ซองหา
เอฟ ซี ตกใจแล้วป้าโอนไปวัดเขาวัดทำบุญบ่เมื่อกี้นี่ เออ ปิด คิว อาร์ code หน่อยป้า แบ็คแจ็คนะคะแบ็คแจ็ค
อ่าบอกให้ตักออกนี่
แบ็คแจ็คก็สแน็คแจ็คเนี่ยเดียวกันอยู่บ่
เดี๋ยวเขาสิเลิกงานแล้วเด้
นี่มาตักเนี่ยตักขยะเอาเนี่ย
อ่ะอ่ะเปิดไฟแล้วขาวแล้ว
เอาตักขยะมาตักออก
พรุ่งนี้ไปทำบุญค่ะคุณจรูนศรีพรุ่งนี้ไปทอดผ้าป่านะคะที่ อ่าเป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ เทียนพรรษานี่ใครนะเอามา เอฟ ซี คุณแม่อะไรนะ
พี่ พี่นิสากับ
พี่นิสา
กับผู้ใดคนหนึ่งจำไม่ได้
มีสองคนบอก
สองคน
พี่นิสานะคะป้าป้าคอยย่านเฮ้ยป้ากับย่านคือกัน คุณประพันธ์ ป้าก็กลัวเหมือนกันเมื่อกี้ป้าก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน ดิ้นแม่เมื่อกี้นี่ หน้าขาวโผดตอนแรกมันมืดไงก็ทาโปะแป้งโปะแป้งเข้าไป พอไฟไหม้นะขาวหมอกบอกเดียว ตกใจเจ้าของ คุณสีและยังนอสีระยะยังเมื่อกี้เนาะอ่านซื้อจะผิดไปแล้วนะ คุณพันษาบอกโอนแล้วป้านะคะอ่า
รอไปจับ
แม่ใจดีค่ะเอาสันมา
รอไปจับปลาดิ
อืม มาอีกแล้วบอก
อย่างแค่ไหนสั่น
หนึ่งหนึ่งโอนทำบุญจ้าเอาสันมาแสดงว่าโชคดีนะเนี่ย
ไปเพิ่นนะ
แสดงว่าโชคดี ป้าก็เตรียมเอ่อ
มาจากว่าอะไร
ป้าก็เตรียมสังฆทานนะคะเตรียมผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็ เตรียมต้นผ้าป่านะคะ ต้นผ้าป่ามีทั้งหมดเจ็ดต้นนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
มีทั้งหมดเจ็ดต้นนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เลข